สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงกะเบ เวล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  วันนี้พี่ทองจะมาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ครบ หนึ่งพัน subscriber ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่รับชมและแล้วติดตามพวกเรานะคะ ไปต่อ เอ้ยขอบคุณคลิปของเรา ขอบคุณที่ดูคลิปของเรา ครบ สี่พัน ชั่วโมงแล้ว บ๊ายบาย Go to shopping วันนี้พี่อันตังจะมาสอน เกี่ยวกับพืชผลไม้ในบ้านของเรา ฮะ
เป็นภาษาอะไร
เป็นภาษาคำเมือง เย้ ยิ้มตากล้องยิ้ม รู้ไหมคะเรื่องนี้เรียกว่าอะไร มะม่วง มะปราง มะปราง คำเมืองเรียกว่า
เรียกว่าอะไร
บะม่วง
ใช่ไหม
ไม่รู้
บ่าม่วง บ่าม่วง
เพื่อนๆมาดูลูกออสสิคะคำเมืองเรียกว่าอะไร นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเยอะมากเลย เนี่ย แม่มาดูสิ เยอะมาก
ไหนลองชี้สิ ลูกออสอยู่ไหน
พวกเนี้ยเต็มเลย กล้องใน
ลูกออสหรือลูกยุงเนี่ย
ลูกออส
อ๋อ ลูกออสไง
ในกล้องมันมองไม่เห็นอ่ะ
นี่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  ดำดำข้างล่างนี่ค่ะ คำเมืองเรียกว่าอะไรคะ ลูกออสอ่ะ
คำเรียกว่าลูกออส
เรียกว่าอะไร
ต่อไป กล้วย มีขี้นก กล้วย กล้วยนะ อันนี้คือภาษาไทยนะคะ ภาษาเมืองก็เรียกว่ากล้วยใช่ไหม ใช่ไหม
กล้วยใช่ไหม
ใช่ไหม
อะ
กล้วย คอมเมนต์มาใช่ไหม คอมเมนต์มา อันนี้คือมะเขือเทศนะคะ เป็นมะเขือเทศลูกสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีลูกสี เหลือง แล้วก็จะมีสีเขียวด้วยนะคะ นี่คำเมืองเรียกว่ามะเขือส้ม ใช่บอใช่บอ
อ่ะอีกทีดิ
ใช่บอ มันสิใช่บออันนี้คือดอกดาวเรือง
คำเมือง
คำเมืองเรียกว่าคำพูจู คำพูจู คำพูจู จู นี่นะคะ เรียกว่าถั่วฝักยาว คำเมืองเรียกว่าอะไรอุ๊ย มันเหมือนหนอนน่ะ
<laughs> เรียกว่าอะไรนะคะ
สัวผัก สัวผักยาวสัวสัวฝักยาวด้วยนะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว นี่นี่เรียกว่าอะไร หลายคนอาจจะรู้แล้วนะคะ ก็คือ พริกนั่นเอง อันไหนคือพริก
อุ๊ยเหมือนเหมือนเหมือน
อันไหนคือพริก อันนี้คือพริก
คำเมืองเรียกว่า
คำเมืองเรียกว่าพี่
ฮะ
คำเมืองเรียกว่าพี่ก็คือหมู ใช่ไหม พริกละกะ พริกละกะ
<laughs> ยังไงนะ
พริกละกะ
<laughs>
สองอันเนี่ยสองอันเนี่ยเขาไปเอาตำส้มตำ อันนี้คือใบอะไร เหมือนเดิมนะคะ น้องๆหลายคนอาจจะรู้จักแล้วนะคะ เอาไปทำอาหารได้ด้วยก็คือใบกะเพรานั่นเองนะคะ
คำเมืองเรียกว่า
คำเมืองเรียกว่า ใบกะเพราเหมือนกันแต่ว่าจะออกเสียงมันเมืองก็คือใบกะเพรา นะคะ ให้ความรู้ไหม โอ้ย ต่อไปนะคะคือต้นชมพู่นะคะ สีกำลังชมพูเลย อันนี้นะคะคือชมพู่ นะคะ คำเมืองเรียกว่าบัตรชมพู่เดี๋ยวเราจะไปล้างแล้วก็จะกินสดๆให้ดูเลย ที่จริงที่จริงอ่ะเราไม่ต้องล้างก็ได้นะแต่ว่าจะล้าง
เพราะมัน ปลอดสารพิษใช่ไหมคะ
บ้านเราไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้น กินได้เลยเหรอ
เป็นไงบ้าง
เสีย
ไหน อ๋อคายทิ้งไปเลย ไหนขอดูหน่อย
อุ้ย
เออ
เกินไปละ
มันเป็นลูกที่อยู่นอกถุงที่ห่อนะ มันก็เลยแบบโดนแมงเจาะข้างใน
ได้แล้ว กินก้านได้ไหมอ่ะ
ใช่แต่ขมไง
เดี๋ยวมีแมง เดี๋ยวเราแกะดูก่อนไหม
ได้
แกะยังไง
น้ำพุ่ง
เอาไปไกลๆก่อน
อ๋อ ออกมาแล้ว
โอเคไม่เสีย
ดีดี
ถือ อีกอีกอันนึงแม่กินเลย
เป็นไงบ้าง
อืมหวานอร่อย
ชมพู่จากสวนของต้นของเรา
อันนี้นะคะคือต้นฝรั่งแล้วสีเขียวๆที่เห็นอยู่ข้างหน้าไม่ใช่แอปเปิลเขียวนะแต่เป็นฝรั่งค่ะ
กินได้ไหมเนี่ย
คำเมืองเรียกว่าบะกล้วย แล้วมันคือกล้วยหรือเปล่า
อ่ะนั่นน่ะสิ
กล้วยมันอยู่ตรงนู้นอันนี้มัน มันฝรั่งมันน่าจะไม่ใช่บะกล้วยมันน่าจะเป็น บะฝรั่ง
แล้วถ้ากล้วยเรียกว่าอะไร
กล้วยเรียกว่ากล้วยอะ
แล้วฝรั่งเรียกว่า
บะกล้วย
เอาต่างกันยังไง
ไม่รู้
ต่างที่มีบะกับไม่มีบะ
เออเออ
รู้จักไหมนี่คืออะไร
มะเขือพวง
มะเขือพวง
อ้าวไม่ไม่
มะเขือพวง
อะไรนะคะ
มะเขือพวง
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 คำเมืองเรียกว่าอะไร
มะเขือพวง
ไม่ใช่ คำเมืองเรียกว่า บะแขว้ง
ปะแขวงแบงขวา มา อ้ำ
<laughs> ต้นอะไรคะ
มะละกอ
ดังๆ
มะละกอ
คำเมืองเรียกว่า หมาอะไร
มะกล้วย มะกล้วยเต้
บะ
ใช่ไหมน้องปิง พี่ตองพูดใหม่สิต้นอะไร
บะกล้วยเตด เป็นยังไงบ้างคะพืชผักสวนครัวที่ที่บ้านเราสวยไหม น้องๆคนไหนมีพืชผักสวนครัวแบบที่บ้านเราก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้พี่ตองกับน้องอิงปิงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกึ้งกิ้งกึ้งกิ้งให้ตังเนี่ยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บายบาย
แกว่งชิงช้าต่อดีกว่า
ชิงช้านี่ใครทำให้คะเนี่ย
เม
พ่อ พ่อ
ฮะ
พ่อหรือตาก็ไม่รู้จำไม่ได้
พ่อทำให้ตั้งแต่ Ongtong สองขวบเลยค่ะ
เรียนตอนนี้หกขวบจะเจ็ดละ
ชอบไหมปิง
ชอบอยากเล่นต่อ
อาวู พี่ต้องแกว่งให้นะ อันอันนี้คือเข็มขัดนิรภัย มาตรงนี้จะปลอดภัยแน่นอน